ดูพ่อ
พี่เบล
เอาสวัสดีครับผมว่าไงมีอะไร
รถคันแรกของพี่เบล
รถคันแรกเหรอ รุ่นอะไรเหรอถาม
คันไหน รุ่นอะไร
เราว่ารุ่นอะไร
มัน
เอาแบบไหนอะเอาคันแรกที่แบบได้มาหรือว่าคันแรกที่ซื้อเอง
คันแรกที่อยู่ในบ้านตอนเนี้ย
เอาคันแรกที่อยู่ในบ้านเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอะ คำว่ารถคันแรกของผมอะมันมีอยู่2อย่างนะครับคันแรกในชีวิตเลยจริงๆนะครับที่เคยได้มามันคือรถรุ่นนี้ <laughs> Yamaha TZR 150นะครับเก่ามากแล้วนะครับน้าให้มาขี่อยู่สมัยช่วงม.3 นะครับช่วงนั้นน้ำมันน่าจะตกอยู่ประมาณลิตร10กว่าบาท20บาทเนี่ยแล้วก็ขับไปนู่นไปนู่นขับไปเรียนนะครับก็ มันไม่แพงมากนะ TZR นะสมัยนั้นแต่ว่า พอมายุคหลังๆเนี่ยน้ำมันมันเริ่มแพงนะก็เลยคืนน้าไปตอนนั้นน่าจะประมาณ13ปีที่แล้วครับ ปี 2011 นะครับตอนนั้น 2011 นะครับได้ TZR มาถ้าเอาเป็นรถคันแรกของผมจริงเลยนะครับช่วงนี้กระแสรถคันแรกมาแรงจริงด้วยนะครับรถคันแรกของผมก็คือ นี่เลยครับ KSR ลูกรักคันนี้นะครับหลับไหลไปกว่า 2 ปีนะครับรถคันนี้ทำเครื่องเสร็จเมื่อ มกรา2565นะครับผม แล้วก็ขี่อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละนะครับ 2-3 ครั้งไม่เกิน10 ครั้งพูดผิดไม่เกิน10 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ขี่เลยถ้าถามว่าทำไมไม่ค่อยได้ขี่หนึ่งคือมันใช้งานลำบากนะครับเพราะว่าตะกร้าไม่มี ใต้เบาะก็ไม่มีมันใส่ของไม่ได้มันใส่เครื่องมือได้แค่แบบประเจตัวประมาณแค่เนี้ย ประมาณแบบปากตาย ประมาณแบบปากตายแหวนข้างอะไรพวกเนี้ยคือมันใส่ได้ซึ่ง สมัยนั้นเราเรียนเรายังพาไปเรียนได้นะแต่ว่าพอมันนานๆเข้าไปอ่ะ มันก็ใช้งานลำบากนะครับเพื่อซึ่งคันนี้เป็นรถคันแรกนะครับวันนี้พูดก่อนว่า คลิปก่อนหน้านี้ ผมทำคลิปว่าย้ายบ้านมานะครับวันนี้ก็ ยังไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่เปิดบ้านให้ดูนะครับเพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วแต่ว่า60-70ได้ สัก
70
60-70นะครับเปอร์เซ็นต์แต่นี้นะครับแต่ว่ารถอ่ะคือย้ายมาครบแล้วทุกคันนะครับผมมีทั้งหมด8คันนะครับนู่นมีคันนู้น คันแรก 125S นะครับผมแล้วก็บังลม แล้วก็มา เอาบอกปีก่อน เวฟ125 2002เวฟ125 2010เวฟ125 2012เวฟ125 2019อันนี้ก็คือปีรถตามที่จดในตามเล่มเขียวของผมเลยนะครับอันนี้ Exciter 2021 2021นะ PCX 2021 <laughs> Wave X นี้ นับWave X นี้อายุ17ปีนะครับ2007 Wave X Wave X 2007ส่วน KSR เนี่ย2012นะ2012นี่ผมมีทั้งหมดผมมีอยู่2คันนะมีปาวานกับ KSR นะประมาณ300นะคันนี้เป็นรถคันแรกในช่องนะครับที่ผม เขาเรียกว่าอะไรวางเครื่องเป็นรถที่แบบว่าพอผมมาทำ YouTube ก็ผมมีรถคันนี้อยู่ในช่องแล้วนะครับสมัยที่ช่วงนั้นอ่ะ มันไม่ได้วางเครื่องให้เพื่อนๆดูในช่องนะครับเพราะว่ารถอ่ะ มันทำมาก่อนแล้วนะครับทำมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยสมัยที่ ก่อนจะทำ YouTube นะครับก็คือพ่อผมทำ วางอะไรเรียบร้อยหมดนะครับตอนนี้จริงๆเครื่องเดิมก็เคยขับนะเครื่องเดิมที่หมายถึงเครื่องคาบูของมันนะ ตอนนั้นขับอยู่ประมาณ5 ปีนะครับขับอยู่ประมาณ5 ปีแล้วก็ผมพาไปซื้อผมไปซื้อ CBR 150 มานะครับเดี๋ยวลองขึ้นรูปให้ไปดูแล้วกัน CBR 150 สีขาวนะครับคันนี้ผมพาไปเกิดอุบัติเหตุนะครับนิดหน่อยนะครับรถยนต์ตัดหน้าพอมันตัดหน้าปุ๊บผมล้มนะครับมันก็ขี่ไปเลยโดยไม่สนใจเลยว่าอ้าว ไม่สนใจเลยเลย แล้วก็ผมก็ขี่รถต่อนะครับอีกประมาณ200 200 กิโล นะ แล้วชุดสีอะไรมันพังหมดเลยนะพอเสร็จภารกิจผมก็ขับรถกลับสงขลานะครับอีกกับ300 กิโล แล้วก็พออยู่ที่บ้านนะครับจะคิดว่า ทำไงดีนะมันเราแบบเราอยากขับคันเดียวอะแล้วเราไม่ชอบทรง CBR ด้วยนะครับสมัยนั้นผมก็เลยละลายรถเลย <laughs> ละลายรถแล้วก็เอาเครื่อง CBR นะครับ มาวางใน KSR เลยนะพ่อวางอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเสร็จเลยเสร็จเดือนหนึ่งก็เราใช้ชุดไฟของมันทั้งหมดขับอยู่ประมาณ4 ปี ขับอยู่ประมาณ4 ปีได้น่าจะ 3-4 ปีนะ3 ปีกว่าๆนะครับแล้วก็ ระหว่าง3 ปีที่มาเนี้ยก็คือไม่ค่อยได้ขับน้อยไปขับมาวันซะเยอะแล้วก็อยู่ดีๆก็พาทำเครื่องเมื่อ2 ปีก่อนนะครับ เป็น66ชัก 1.5 นะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีปลาเกนเป็นปลาเกนอันนี้นะ เดี๋ยวเป็นปลาเกนกระดาษนะครับปลาเกนกระดาษแท้2 แผ่นนะครับปลาเกนกระดาษเนี่ย ของแท้เนี่ยมันจะมีความหนานะครับ 0.5 มิลนะครับ 0.5 มิลก็คือยังไม่รวมระยะที่เวลาเราขันแล้วมันยุบนะครับก็คือ2 แผ่นมันก็จะเป็น1 มิลนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ใส่ปลาเกนมีเนียมนะครับตอนนั้นผมอยากหมก <laughs> นิดหน่อยจริงๆมันหมกไม่ได้หรอกนะครับนี่เป็นข้อเดิมนะครับเปลี่ยนก้านแล้วนะครับเปลี่ยนก้านแล้วแล้วก็ใช้สลักชัก 1.5 นะครับเรือนเป็น333นะครับเรือนเดิมมัน30เอาเรือนเดิมแท้เนี่ยคว้านนะครับให้อาจารย์หนึ่งคว้านให้เป็น33 มิลนะครับแล้วก็หัวฉีดฟอร์ซ่านะครับหัวฉีดฟอร์ซ่านี่อยู่ที่ประมาณ230 ซีซีนะครับน้ำมัน E20 นะครับ CC รถตอนนี้นะครับก็ เป็นลูก66ใช่ไหม CC รถ160 กว่าๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเอ้ยเกือบ170 ซีซีอ่ะเนาะ160กว่าทีนี้เพราะเดิมๆมันก็140 140 149 147 ซีซีเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะก็เราขึ้นลูกไป2 มิลครึ่งนะครับแล้วก็ชัก 1.5 นะมัน CC ประมาณ160 กว่าๆนี่แหละนะครับ ซึ่งมาดูครับมาเปิดเรือนไมล์ดู
สตาร์ทได้ใช่ไหมนี่
สตาร์ทไม่ได้นี่ไงเปิดกุญแจแล้วไม่ติดถ้าถามว่าทำไมเปิดกุญแจแล้วไม่ติด นี่ ไม่มีแบตเตอรี่สตาร์ทยังไงล่ะครับ
โล่งเหมือนสมองเธอเลย
ปากนะโอ้โหนี่แหละครับเพื่อนๆปัญหาฝาถังระดับโลก KSR นะครับ ดูนะปรับเรียบร้อยครับ ผมงัดแตกแล้วนะครับผมงัดเพื่อมาถอดไอ้โซ่ถังน้ำมันเนี่ย มันตัวนี้มันไม่ดีครับตอนนี้ก็คือเปิดง่ายแล้วเนี่ยตัวนี้ มันแห้งกึกเลยแห้งกึกเลยตอนนี้ก็คือเมื่อกี้ผมถอดมานะผมลองหมุนสุดนะครับไอเนี้ยมันเข้าไม่สุดมันทำให้เปิดถังน้ำมันไม่ได้ผมก็เลยเอาหยอดน้ำมันเครื่องเนี่ยตอนนี้เข้าสุดแล้วคราวนี้ใส่ง่ายเลยดูใส่ปุ๊บ คราวนี้กุญแจผมก็เกือบพังแล้วนะเกือบจะขาดแล้วอีกนิดเดียว นะ นี่น้ำมันอยู่ในถัง2 ปีนะครับ
อโรมาเทอราพีไหม
มันกลิ่นแบบ มันก็ยังมีความเป็นเบนซินอยู่นะ มันก็ยังได้อยู่นะแต่ว่าไม่มีแบตอะยืมแบตคันไหนเดียว
คุ้น
125X ดีกว่าถอดง่าย นี่ครับ 125X นี่เลยครับแบต ยืมใส่ก่อนนะลูกนะมาลุ้นกันนะมาลุ้นไปพร้อมกันนะ แบต 5M นะครับ1 2ดูไหมเปิดพร้อมกัน1 2 แบตไม่มา <laughs> เรียบร้อยนี่เลยครับ แบต <laughs> ติดรถ PCX ไฟมันไม่ spark เลยวะ เอาลองดูดิ
เฮ้ย
มา ดูแล้วโอเค มา กุญแจมันไม่ดีกุญแจถ้ามันบิดสุดมันจะไปนู้นนะครับมันจะพ้นไป แต่ว่ามีแบตอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องเปิดไล่น้ำมันนิดนึงเดี๋ยวก่อนจะไปสตาร์ทรถนะครับผมนี่เพื่อนๆมาดูครับผมนี่ก็คือรถนายแบบของเราที่ผมเคยเปลี่ยนยางเมื่อ2 เดือนก่อนนะครับผมเป็นไงบ้างนะครับนี่ดูโล DM 1321F นะครับผมนี่สำหรับล้อหน้านะครับเป็นไซส์70 90นะครับผมตัวนี้นี่ไซส์อยู่ตรงนี้นี่70 90 17นะครับผม นี่เป็นไง มาดูครับระยะทางนะครับที่ใช้ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นหลักพันกิโลนะครับนะไหมเพื่อนๆนี่คือรถใช้งานจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่เห็นว่า <laughs> สกปรกมากนะครับผมนี่เส้นกลางอะไรยังเหลือนะครับผม นี่เลยแนะนำเลยนะครับยางใช้งานนะครับผมหน้า 70 90 นะครับใช้หลักเป็น DM 1321F อย่าลืมนะครับ F ก็คือ front ล้อหน้านะครับผมตัวนี้จะมีเส้นกลางเอาไว้รีดน้ำนะครับเวลาเราเจอน้ำกลางถนนนะครับมันจะรีดน้ำออกข้างๆหมดนะครับผมก็คือจะเฉียงออกข้างหมดเลยน้ำนี่คือล้อหน้าของเรานะครับเรามาดูล้อหลังล้อหลังก็เป็นรหัส DM 1321นะครับแต่ว่าไม่มีคำว่า F นะครับผมนี่นะเพื่อนๆยังเห็นไหมครับเส้นข้างๆนี่ก็คือเราไม่ได้เข้าโค้งอะไรนะครับยังเหลือเต็มเลยนะมีขีดบอกนะครับผมเส้นกลางนะครับก็ยังเหลือเยอะนะครับดูมีลูกหินติดมาด้วยนะครับ โอ้โห ใช้ดีนะครับตัวนี้ก็ระยะทาง 2,000 กว่ากิโลแล้วในระยะเวลา 2 เดือนนะครับยางหลังเป็น 80 90 นะครับผม 17 เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวใช้ยางในนะครับผมนี่ดูโลชัดเจนนะครับ นี่ดูโลนะครับผม Made in Thailand นะครับผมนี่เวลาใส่นะครับดู rotation ด้วยนะครับ rotation ก็คือนะครับบอกว่าไปข้างหน้านะครับนี่ใส่ยังไงเรายังไงเราก็ใส่ถูกนะครับไม่ยากนะครับผม
แล้วหาซื้อได้จากที่ไหนอะคะ
หาซื้อได้จากที่ไหนใช่ไหมครับผมเราสามารถ add ไลน์นะครับ @DuroQuick นะไปถามได้เลยนะครับว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับเราไปแจ้งพี่เขาในแอดมินไลน์ได้เลยนะครับสมมติเราอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราทักไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะบอกว่าตัวแทนของจังหวัดนครศรีธรรมราชมีที่ไหนนะครับหรือหาซื้อตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผมใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับกับดูโร DM 1321F และ Duro DM 1321นะครับผมฝากไว้กันด้วยนะครับกับยางตัวนี้นะครับใช้งานนะครับบอกเลยใช้ได้ยาวๆนะครับ จัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงรถสตาร์ท KSR กันต่อครับผมไปนี่ผมจะสตาร์ทครั้งแรกเลยนะผมยังไม่สตาร์ททีผมกล้า สาบานเลยว่าผมยังไม่สตาร์ททีเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับนี่เมื่อกี้ผมอุดเรือนเอาไว้วันนั้นผมล้างรถ นะครับเดี๋ยวดูนะถ้าไม่ติดอย่าว่ากันนะแต่ถ้าติดนั้นก็มาดูข้างบ้านจะด่าไหม ลองดู ติดเว้ย ติดจริงเอานะ ดัง
ปิดปิดปิด
ติดเว้ย ไม่ได้สตาร์ท2 ปีนะเพื่อนๆติดแต่เมื่อกี้มันสตาร์ทมันชิคมันเหมือนประมาณว่า แบตมันอันนี้มันแบตมัน6แอมป์ด้วยไม่6แอมป์แบตมันประมาณ อ๋อนี่มันแบต 5.3 แอมป์นะครับซึ่งไออันนี้เราพูดถึง CBR 150 นะ CBR 150 เนี่ย ถัง แบตเดิมนะครับจากโรงงานเลย 5 แอมป์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 5 แอมป์แล้วก็พอเรามาเปลี่ยนแบตหลังจากที่แบตติดรถมาเสียเราจะใส่กัน7นะครับซึ่งตอนนี้แบต 7 แอมป์รถที่ผมมีอยู่มีแค่2มีแค่3คันนี้มันมีบางลมเนี่ย บางลมนี่แบต 7 แอมป์นะครับ LED นี่แบต 7 แอมป์ปาวานแบต 7 แอมป์ครับแล้วก็คันนี้จริงๆมันต้องใส่แบต 7 แอมป์แต่ว่าคือช่วงนั้นนะผมใส่แบตยี่ห้อนึงยี่ห้อแบบ เป็นยี่ห้อดังๆอยู่ยี่ห้อนึงนะครับแล้วผมก็ใช้มาตลอดนะพอมาพักหลังๆเนี่ยผมว่าแบตแม่งไม่ดีว่ะ เลยผมทิ้งหมดเลยนะครับแบต 7 แอมป์ที่ใส่กันอยู่3คันนั้นอ่ะ แบตลูกประมาณ 300-400 7 แอมป์นะใช้ดีนะครับใช้ดีมากไม่ใช่แบตยี่ห้อเมื่อกี้ที่ถอดมาจากเวฟ X นะคนละยี่ห้อกันแบตนั้นใช้ดีมากนะครับ 300-400 บาทปาวานเนี่ยใช้มาปีกว่าแล้วนะครับบางลมนี่ก็ปีกว่านะครับส่วน LED เนี่ยเพิ่งใส่มาประมาณ 2-3 เดือน ยังปกติทุกอย่างนะครับผมว่าตอบโจทย์ดีบัตร 300-400 นะเป็นแบตคนไทยนี่แหละนะครับลองไปใช้ดูนะครับนี่สตาร์ทติดแล้วโชคดีมากเลยอันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทที่นะนี่แบต 7 แอมป์นะ ไม่ติด บอกแล้วสตาร์ทง่าย ส่วนคันนี้นะครับคันนี้ก็แบต 7 แอมป์เหมือนกัน แต่คันนี้ท่อจะดังหน่อย ไหมผมบอกแล้วสตาร์ทง่ายแบต 7 แอมป์นะนี่ลูก59ชัก5นะครับทำจากพี่รูนนะครับนี่66ชัก3นะครับ4วาล์ว4วาล์วทั้งคู่เลย4วาล์ว4วาล์วนะสตาร์ทง่ายนะครับ
นู่นอะไรเนาะ
โอ้ลืมเพื่อนๆอันนี้ละอะไร KTM นะครับอะไรรหัสอะไร KTM Duke 690นะครับเครื่องมันไปอยู่ที่ Exciter แล้ว นะครับอันนี้ขายทุกชิ้นเลยนะครับอันนี้ผมล้างหมดแล้วทุกอย่างนะครับ โช้คหน้าแคทเบาะสวิงอาร์มโช้ค พวกพักเท้าเกียร์โยงอันนี้มากับหูโช้คอันนี้พักเท้า Exciter นะครับ แท้ นะครับทุกอย่างนี่ชุดสีนะครับ KTM นี่ขายหมดเลยนะครับเดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่งหลังบ้านนะครับก็มีอีกนะครับนี่ นี่ชุดไฟ Exciter นะครับ155ทั้งอันเลย อันนี้ชุดไฟปาวาน LED นะครับแปลงปลั๊กแล้ว S4 นะครับ แล้วก็นี่โครง KTM นะครับส้มเลยเป็นโครงมันเป็นเหล็กนะครับแต่ว่าเบามาก นี่เบามากนะครับไม่หนัก แล้วก็นี่ทีเด็ดเลย นะครับนี่เครื่อง Exciter นะครับ155 VVA 6 เกียร์นะครับเครื่องนี้นะครับ 1,400 กิโล นะครับวิ่งน้อยมากนะครับเครื่องใหม่ๆเลยนะครับถ้าใครจะซื้อนะครับ ผมขายถ้าได้ราคานะถ้าได้ราคาหลักพันผมไม่ขายนะเพราะว่าเครื่องใหม่มากนะครับก็ไม่มีเอกสารให้นะถ้าสมมุติถ้าจะซื้อไปนะครับเอาง่ายๆนี่คุณซื้อไปปุ๊บคุณยกใส่ Exciter นะครับสตาร์ทเครื่องติดเลยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหม้อน้ำก็มีให้หม้อน้ำอยู่หน้าบ้านนะครับ คันนี้แต่งแล้วนะครับเป็นลูก58กำลังอัดนะครับก็คือลูกเดิมกำลังอัดค่ายโทบากินะครับลูกสูบอย่างเดียว 2,000 นะครับแล้วก็มีแคมแต่งแล้วก็มีเรือน32นะครับเอาง่ายๆคือของแต่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่าประมาณ 4,000 แล้วนะครับชุดลูกอะไรแค่เนี้ยนะไม่ต่ำกว่า 4,000 แล้วกล่องไฟเดิมมีให้นะครับ หม้อน้ำเดิมมีให้หม้อน้ำเดิมก็พันกว่าโลเหมือนกัน นะครับใหม่ๆสดๆเลยนี่ถ้าได้หลักพัน 9,000 เลยเนี่ยผมไม่ขายนะครับ
เธอตั้งราคาขั้นต่ำไหม
เอาง่ายนั่นแหละบอกแล้วก็คือถ้าต่ำกว่า 9,999 บาทผมไม่ขาย นะครับเพราะว่าไม่คุ้ม เครื่องใหม่มากนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนเครื่อง CB ที่เพื่อนๆซื้อกันนะอายุกัน10 กว่าปี 10-20 ปีเครื่อง CB เขายังขายกันหมื่น 12,000 15,000เลยนะถ้าต่ำกว่าหมื่นผมไม่ขายนะครับบอกแค่นี้แหละเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเจอหนูอ่ะผมจะเดินออกไปนอกบ้านแล้วอยู่ดีก็เจอหนูเป็นกองทัพหนูเลยโคตรน่ากลัวเลยมาดูกัน <coughs> นี่ไงกองทัพหนู หนูลำลูกกา หนูลำลูกกา หนูลำลูกกานี่ก็หนูลำลูกกา นี่ก็หนูลำลูกกา นี่ก็หนูลำลูกกา
จัด
ของผิดกฎหมายทั้งนั้นอะตรงเนี้ย
นี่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  นี่ด้วย
อันนี้ก็หนูลำลูกกานี่ก็หนูลำลูกกานี่ X Cycle อันนี้เฮียชิงนะครับอันนี้ท่อฝาพี X Cycle อันนี้ท่อเฮียชิงนี่อันนี้ทีเด็ดนะครับอันนี้ Akrapovic อันนี้ไทเทเนียมแท้ นี่เพื่อนๆเคยเห็นท่อทรงนี้กันเปล่าดูจกท่อดูจกท่อ นี่โบราณไหมนะผมบอกเลยท่อ นี่ใส่ CBR 110แล้วโคตรแรงนะครับ โคตรแรงโคตรแรงเลยท่อสำลักนี่ผมพูดเลยนะครับมีอะไรวะไม่มีแล้วอันนี้ท่อเดิมท่อผ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้อันนี้ล้อโยโกใครเอาผมขายนะครับนี่ของใหม่เลยสีชมพู 1.4 หน้าหลังนะครับ900 บาทนะครับใครเอาก็มาซื้อนะครับแต่ว่าค่าส่งออกเองนะลูกสูบที่ผมบอกนะครับใครซื้อเครื่อง Exciter ไปผมให้ของเดิมด้วยนี่คือลูกสูบโทบากินะครับนี่58 มิล นะครับนี่ลูกคืออันนี้คือลูกเดิมนะครับอันนี้คือลูกเดิมของ Exciter 155 นะครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ใช้งานประมาณไม่กี่ร้อยโลนะที่เหลือก็คือเป็นลูกแต่งหมดเลยนะครับอันนี้คือลูกเดิมมันใครซื้อไปก็ให้ลูกไปด้วยเผื่ออยากใส่ลูกเดิม นี่ก็คือเรือนนี่เรือนเดิม28นี่เรือน28นะครับแล้วก็แคมเดิมมีด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยหาให้นะโอเคนะผมว่าน่าจะไว้เพียงประมาณตอนนี้เพราะว่าข้างบ้านนะครับเดี๋ยวเขาด่านะมันเป็นหมู่บ้านนะครับบ้านใหม่เดี๋ยวไว้วันที่บ้านเสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะพามาเปิดรีวิวกันอีกทีนึงนะครับนะประมาณนั้นไปแล้วเพื่อนๆว่ามาเจอกันครับนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย